รถคันโปรดทั้งทีดูแลดีไม่เคยขาด แต่ทำไมรถยังมีอาการกระตุก เร่งไม่ขึ้น ซดน้ำมัน ควันดำ นั่นเพราะคุณอาจไม่เคยรู้ว่ามีบางอย่างแฝงตัวกัดกินถังน้ำมันรถโดยไม่รู้ตัว นั่นคือ น้ำ น้ำภัยร้ายที่มีผลต่อระบบเชื้อเพลิงและเครื่องยนต์ทำลายถังน้ำมัน ตัวการที่ทำให้เกิดสนิม ตะกรัน สิ่งสกปรก ที่ทำลายระบบเชื้อเพลิง ซึ่งมันหลบซ่อนอยู่ในถังน้ำมันของรถทุกคัน แล้วน้ำพวกนี้มาจากไหน น้ำในถังน้ำมันรถมาจากสองสาเหตุ หนึ่ง น้ำจากน้ำมันเชื้อเพลิง ทุกวันนี้โลกเข้าสู่ยุคขาดแคลนพลังงาน เราจึงต้องหันมาใช้น้ำมันเชื้อเพลิงที่เป็นพลังงานทดแทน คือแก๊สโซฮอล์และไบโอดีเซลแทนโดยแก๊สโซฮอล์เกิดจากการผสมระหว่างน้ำมันเบนซินและเอทานอล ซึ่งเป็นแอลกอฮอล์บริสุทธิ์ เก้าสิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ และนั่นทำให้มีน้ำปะปนมาด้วย ส่วนไบโอดีเซลเกิดจากน้ำมันดีเซลผสมกับน้ำมันที่สกัดจากพืชหรือไขมันสัตว์ โดยสิ่งที่ตามมาด้วยคือ น้ำ ไขมัน เชื้อรา และแบคทีเรียที่จะตามเข้าไปอยู่ในถังน้ำมัน นั่นหมายความว่าเมื่อเราใช้พลังงานทดแทนแต่ไม่รู้วิธีการดูแลรักษาที่ถูกต้องน้ำตัวร้ายก็จะมาเล่นงานรถคุณจนเกิดอาการเครื่องกระตุก สะอึก ซดน้ำมัน ควันดำ อย่างเลี่ยงไม่ได้ สอง น้ำจากการควบแน่น ในตอนกลางวัน พื้นดินจะกักเก็บความร้อนจากอากาศเอาไว้ เมื่อถึงเวลากลางคืนก็จะคายความร้อนนั่นออกมา เกิดเป็นไอน้ำที่ลอยอยู่บนพื้นดิน โดยเฉพาะประเทศไทยที่เป็นประเทศในภูมิอากาศร้อนชื้น ความชื้นและไอน้ำในอากาศจึงมากเป็นพิเศษ เมื่อไอน้ำเหล่านี้มีจำนวนมากก็จะควบแน่นรวมตัวกันเป็นหยดน้ำและไปเกาะอยู่ที่ถังน้ำมัน ซึ่งอยู่ใกล้กับพื้นดิน ถังน้ำมันทั้งด้านในและด้านนอกจึงเต็มไปด้วยน้ำที่มาเคาะประตู ก่อกวนถังน้ำมันเราแบบไม่เว้นวัน แถมบางวันยังพาเพื่อนมายกแก๊ง ทั้งสนิม ตะกรัน สิ่งสกปรก เชื้อราและแบคทีเรีย มารุมกินโต๊ะกันตั้งแต่ถังน้ำมันยันหัวฉีดเลยทีเดียว เมื่อหลีกเลี่ยงน้ำในถังน้ำมันไม่ได้ เราก็ต้องหาทางสู้ โดยวิธีสู้กับน้ำในถังน้ำมันทำได้สองวิธี หนึ่ง หมั่นล้างถังน้ำมันทุก หก เดือน ซึ่งค่าใช้จ่ายอยู่ที่ประมาณ สามพัน ถึง แปดพันห้าร้อย บาท เสียทั้งเงินเสียทั้งเวลา หรือ สอง หาฮีโร่มาขจัดน้ำตัวร้าย Fortron Man ฮีโร่ผู้ปราบน้ำตัวร้าย ด้วยพลังพิเศษที่เหนือกว่า และแตกต่างจากผลิตภัณฑ์ดูแลรักษารถยนต์ทั่วไป หนึ่งเดียวที่สามารถกำจัดปีศาจน้ำที่ซ่อนอยู่ในถังน้ำมันและระบบเชื้อเพลิง หยุดยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อราและแบคทีเรีย ลดการกระตุก สะอึก น็อก ช่วยให้เครื่องยนต์เดินเรียบ คงสมรรถนะรถยนต์ให้เต็มกำลัง ช่วยประหยัดน้ำมัน และลดควันดำ เพียงเติมลงในถังน้ำมันทุก สาม เดือนหรือ ห้าพัน กิโลเมตร Fortron จะเข้าจัดการกับปีศาจน้ำที่ซ่อนตัวอยู่ในถังน้ำมัน ไปจนถึงปลายหัวฉีด เช็คบิลยกแก๊งทั้งน้ำ สนิม ตะกรัน สิ่งสกปรก ปราบเรียบแบบเห็นผลทันที
ยินดีต้อนรับสู่ Fortron Lab ผมดรฐานันท์หรือ Professor F วันนี้ผมจะพาท่านไปพบกับพลังพิเศษของผลิตภัณฑ์บำรุงรักษารถยนต์ Fortron ที่สามารถขจัดน้ำในถังน้ำมัน ได้ภายในพริบตา สมมติว่าหลอดทดลองนี้เป็นถังน้ำมันของรถของท่าน เมื่อถึงตอนกลางคืนดินคายความร้อน จะเกิดการควบแน่นขึ้นทำให้เกิดน้ำในถังน้ำมัน เมื่อมีน้ำอยู่ในถังน้ำมัน จะทำให้รถยนต์ของท่านมีอาการสะดุดสะอึกเร่งไม่ขึ้นจนกระทั่งถึงน็อกในที่สุด เรามาพิสูจน์กันว่าในถังน้ำมันของท่านมีน้ำอยู่หรือไม่ ครีมตัวนี้ชื่อ Water Finding Paste เป็นครีมที่ใช้ทดสอบน้ำในถังน้ำมันใต้ดิน ครีมตัวนี้เป็นสีเหลืองทอง เมื่อสัมผัสถูกน้ำมัน จะไม่มีปฏิกิริยาใดๆทั้งสิ้น แต่เมื่อสัมผัสถูกน้ำจะเปลี่ยนเป็นสีแดงทันที แค่ระดับของน้ำเท่านั้น วิธีการง่ายๆในการดูแล เพียงเติมผลิตภัณฑ์ Fortron ลงในถังน้ำมันทุก ห้าพัน กิโล ประสิทธิภาพของผลิตภัณฑ์ Fortron น้ำจะถูกขจัดออกไป เรามาพิสูจน์กันว่ายังคงมีน้ำอยู่ในถังน้ำมันอยู่อีกหรือไม่ ด้วยการใช้ครีม Water Finding Paste ถ้าหากว่ายังคงมีน้ำอยู่ ครีมจะเปลี่ยนเป็นสีแดง ด้วยประสิทธิภาพของผลิตภัณฑ์ Fortron ครีมยังคงเป็นสีเหลืองเช่นเดิม ประสิทธิภาพของผลิตภัณฑ์ Fortron จะช่วยให้รถของท่านประหยัดน้ำมัน มีอัตราเร่งที่ดีขึ้น การเผาไหม้สมบูรณ์ ระบบเชื้อเพลิงสะอาด ช่วยลดควันดำ ช่วยลดมลพิษ เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ช่วยลดโลกร้อน ยังช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายในการซ่อมบำรุงในระยะยาวอีกด้วย
อยากดูแลรถคันโปรดอย่างถูกวิธี อย่าลืมหาผู้ช่วยดีๆสักคน บอกลาน้ำตัวร้าย คืนความสะอาดและพลังงาน ให้รถกลับมาเต็มกำลังเหมือนเดิมด้วย Fortron หนึ่งเดียวแห่งผลิตภัณฑ์บำรุงรักษารถยนต์ตามระยะทาง สุดยอดฮีโร่ปราบน้ำในถังน้ำมันรถ ดูแลหมดจดจากภายใน แล้วพบกันทุก สาม เดือนหรือ ห้าพัน กิโลเมตร ที่ศูนย์รถยนต์ชั้นนำและศูนย์บำรุงรักษารถยนต์แอคทุกสาขาทั่วประเทศนะครับ Fortron แรงเต็มสมรรถนะ ยืดระยะการใช้รถ